สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official นะคะ อีกหนึ่งคลิปนะคะ เล็กๆน้อยๆสั้นๆมื้อนี้เข้ามากินข้าวร้านพี่สาวของอนิสาเสียงใส สวัสดีน้องอนิสาค่ะสิแตกเยอะจังเลยนะคะ คนเดียวน่ะ
บ่บ่าวกินเขาวอยู่ยังบ่บอกน้ำ
โอ้บอกน้ำอยากเนาะดาราไงหันว่าแต่งหน้าขึ้นปุ๊บยิงเลยเด้ ว่าตัวค่ะตอนนี้ก็กินข้าวกินปลาเดี๋ยวเราจะไปพี่เพิ่นบอกว่าจะให้ไปซับหน่อใหม่โปรโมทร้านก็เล่นแบบแรกร้านอยู่แถวไหนบอกสิ
โปรโมท เดี๋ยวกินเขาวก่อน
ว่าจะมันยากเนาะเอาบอกชื่อร้านก่อนก็ได้ค่ะทุกคนหมอลำพานัวอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำปั่นมาไม่มาก็แล้วแต่ค่ะเพราะว่าร้านไม่ได้ง้อลูกค้าเพราะทำอร่อยอยู่แล้วส่วนมากลูกค้ามากันเองลูกค้าประจำ
บ่ เดือนหนึ่งเปิดสามมื้อ
เป็นเป็นร้านเปิดตามใจแม่ค่ะค่ะเป็นร้านที่หายากที่สุดในย่านนี้
อ่ะ อ่ะ
เพราะว่ามีแต่ป่า
มันอยู่ลึก <laughs> มันอยู่ลึกเลยหายาก
แต่ขายดีปีเตอร์เว่นเพราะว่าเป็นธุรกิจหลายอย่างอาจจะเช่นเป็นหมอลำเบิ้งตะซื้อร้านนะคะหมอลำพานัวนี่ค่ะพี่น้องนี่บรรยากาศแต่จะบอกว่ารสชาติไม่แผ่วเลยอร่อยมาก
อืม อืม เออระหว่างเขาอยู่
โอ้ยโอเคค่ะพี่น้องค่ะก็สิกินไปน้ำนั่นแหละสดไปน้ำจากซ้ำคำสองคำแล้วก็สิไปซับหน่อใหม่ใหญ่เพิ่นบอกว่า
เมื่อไหร่นี้ข้ามสองข้ามเมื่อไหร่นี้
โดนๆมาหาใหญ่เพิ่นมาซับหน่อใหม่ไปกินแน่
ว่าหาอร่อยแล้วว่ะ
อันนี้สาน่ะบ่ได้ในเบาหยังบอกแต่ไปนอขอให้ขอขอขอซับไปแกงไปทานิสาเพราะว่าอนิสาช่วงนี้ประหยัดเงินบ่ค่อยมีเงินกินข้าวก็ต้อง
อืม อืม
เอาไปกักตุนไว้
แย่อีกแล้วกู <laughs> แย่อีกแล้วเริ่มแย่ละไอ้สอนมางี้กินบ่ไอ้มีอยู่ในในรถจะเป็กปะเพราะว่านั่นแหละเขาอยู่กินอยู่
ปาดมึงก๋วยเตี๋ยวเนื้อเพิ่นก็ใส่ให้หลายหลายคนละอย่างกับไปซื้ออยู่ร้านนั้น
ไม่ถ้าตามหมู่บ้านมันก็ประมาณนี้แหละแต่ถ้าในเมืองโอ้สามตอนเกาเหลา
ให้หลายก็บ่กินตอนเนาะกินแต่ผัก
แต่เอียแล้วว่าเฮ็ดดูบ่ได้เลยเจ๊
ไปหยังกิน
เจ็บตีน
วางหั่น
เอาตีนเฮ็ด
เอาตีนมักหมูเตี๋ย
<laughs> อืม
บ่บาปบ่เนาะบ่น้องหัวมนค่ะพี่น้องค่ะไปซ่าหลายเด้อพี่บะ
มีอัดเขาอิ่มๆแล้วบัดนี้กินข้าวปุ้นบ่ได้ <laughs>
สลัวไปเอามาหอบมาหอบมายามหิวนั่นกินบ่เบิด
หิวข้าวเนาะแต่มื้อเช้าพุ่นจะว่าข่อยจ้อยเบิดกินบ่ได้นอนบ่หลับสองมื้อแล้ว
อืมใจขึ้นใจขึ้นอืม
เอาไปพุ่นเขาจะกินตำบักหุ่งเอาไปพุ่น
อืม
อะไรสาระจอน
อืม
พอเหรอพอใจ
หัดกินแต่ผักหน่อยอย่ากินแต่หญ้าหลาย
มีช่วยเหรอกูช่วยเลยดอกนี่จังคักว่ะ
หมายถึงได้เจ้าของ
อืม อลังการทุกคน
วันนี้สาตำเองค่ะ มาหอมซิมอ่ารสชาติเป็นแบบเผ็ดจัดจาน
เข้ม
มันยังเกิดขึ้น แล้วนี่บ่มีโต๊ะบ่มีหยังไก่เคียงบ่เป็นหยังอันตราย เพราะว่าตัวนี้ตั้งพิเศษสำหรับเราคนเดียว
บอกเป็นต่างตะโดนตัว
อืม
อืม
สาวลำจ้ะ
เป็นยัง
ไปเปิดร้าน
โอ้ยแต่นี่กับบ่บดอยู่ยาย ตะกี้นี่ตีกับเปิดร้านคือกัน จนมาเด็ดเศร้า มีอยู่เอาใส่อยู่หน่อยๆบ้างหัน ถามข่อยแน่แต่ข่อยตามบักหุ่งตะกี้จนมาข่อยได้เศร้า
เป็นยังอ่ะ
เก่ง
เอาไม่ด้วยบอกไป
ตะกี้กับอันตำบักหุ่งจะว่าตำบักหุ่งเสียบติว่าหัน
อ่า
ข่อยตำเองนี่นี่
เอา
ข่อยตำเองนี่นี่
คือแซ่บเถอะว่ะ
โอ้ยตะกี้กับเปิดร้านเนาะ
เออร้านขายตำหุ่ง
จนมาได้เศร้าซื่อๆเออ
ขายตำหุ่งอ่ะ
เออ
คือได้เศร้าคือบ่ขาย
จนในเฮี้ยนสามหลัง ฮะ
คือได้เศร้าค่ะ
มันเจ๋ง <laughs> ไฮไลท์หันผู้บ่าวมาสื่ออะที่เอาที่เอานะ
เฮียนยังยังอยู่บ่บัดนี้
อืม ร้านอีหยังก็เฮ้อ ครัวไทยบ้าน ครัวไทยบ้านได้กี่
อ๋อหมายังกับบาด
อยู่ทางบ้านโนนสะอาด
สงสารหมาจังเลย
เออบ้านแมนบ้านโนนขี้ควง บ้านเลขที่สามสิบหก บ้านโนนที่ควง ตำบลโนนสะอาดอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ ตะกี้
โปรโมทให้เขาเบิดทุกอย่างนี่ก็เลย
ฮะ <laughs> ไปเช่าพนยั่ว เรามีเงินเสียภาษีกันเลยเด็ดเจ้า
เอาล่ะพี่น้องไปไปซับหน่อไม้กันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมือนี้เข้าสิเป็นแอดมินค่ะตัวนี้ไม่ต้องเว้าไปยังเดี๋ยวจัดการให้ ไม่ต้องพูดเลยนะ รู้ด้วยว่าใครเป็นแอดมินไม่แอดมินอย่ามาก้าวก่าย ดูถูกเหยียดยาม ค่ะตอนนี้เข้าสิไปประจนไพ่หาทรัพย์ก็ใหม่บ้านอ้ายขามอะไรนี่
เห็นไหม
ไป
นอนอีกงาม
โอ้ อันนี้พ่อแม่นน้อไหม
นอนหยัง
นอแต๊ด
บอกไปทัวร์เนาะ
นี่ละแม่นเมดนี่ของเรา กับบันทั้งหลัง นี่บ่
ตาที่จะนอนงามสวยๆ
ย่างไปอีกก็ได้คุณย่างไปอีกครับผม
ไม่ยาวโพด เกรงใจคนวะ อยู่ห้องเอาอยู่
ไม่ไม่เกรงใจหรอกมันมีแต่งาม สร้างจากหลากอยู่ โอ้ยอันนี้
พี่น้องนี่ค่ะเอาของไม่เกิด นี่ค่ะนี่ค่ะ
บ้านหลายอีหลีวะ โคตรเยอะ เข้าตัดจำอยู่ติ งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด โอ้เฮ็ดเป็นเถอะวะ ลูกช่างไห้เท่าหน้าตัวนี้ โอ้ เฮ็ดเป็นเถอะวะ
ของฟรีอะไรก็ได้
มุ้ย อันหน่อยโพด ไปเอาอื่นน้ำเนี่ย ไปเอากออื่นน้ำ
อันนี้อันนั้น
มันอยู่ในโพด อะไรกันแม่น
พี่น้องคะ คำว่านอนนี่มันมีแต่แนวแสบๆเด้
แม่โดยเฉพาะน็อต
บ่แม่นฟัง ต้นไม้ใส่สุดพี่น้องเกิดมาว่าแต่เคยเห็นแล้วใส่ทุกต้นว่าแม่นต้นนี้พี่น้อง signature ของยูนี่
เออ
อันนี้ใส่เอ่อชุดแดนเซอร์มากะลิงติงติงไปดูกระโปรงค่ะ
เออ
กระโปรงบานพร้อมอันนี้
ห่วยเออ
กระโปรงลายดอกหัวนี่ กระโปรงลายดอกนี่พี่น้องนี่
โอ้ยเฮ็ดยังไงมันไงถึงน่ะ
นี่ กระโปรงลายดอกอันนี้พึ่งมือพึ่งมือพึ่งมือ ไปค่ะไปอันนี้ต่อไป สวนชุดหมอลำ ว้า
มีบ่ล่ะ
ว เอานอนแบบชอบกินนี่ล่ะ
อันนี้
ดี นอนอยู่พอดี ขวามือ นี่
เออเอา
อยู่ในแบบซับใหญ่จะได้
เอาใหม่คนละสายพันธุ์ไป
แม่นั่นนี่น้องไผ่น้องไม่บงบ่ ยำกับว่าเขา
ใครเนาะแกงหน่อไม้
เห็นได้บ่อยคน ลบออกแล้วเด้อ เจ้าเฮ็ดอีหยังพะวงพี่ ก็บ่บอกว่าเตือนเอี่ยเนาะ
เอาคือบ่เอาน้อยง่ายๆเห็นไหม
บ่กล้าเกรงใจ
โอ้ยเอาโลดมันเกรงใจแต่เขาถือขู่เพิ่นมาแล้วล่ะเขาที่เกรงใจนั่น
ฉันบ่เกรงใจแล้วนะ
<laughs> เอาจะหาหกนอกกับพ่อเกรงใจ
กลับบ้านไปแกงเล่น
เอาไปกับบ่เบิดดอก ซะนั่นล่ะ
นั่นเด้
เออเอาอีกอันหนึ่งกับพ่อ
เอาพ่อกิน
อืม
ไม่ได้ไปขาย
เออ โอ้ขาดเครื่องได้ป่ะดอง
ไป
ไป
กูเป็นเหรอ
พบแล้วเขาบ่เอาดอกเขาไม่มีหมดกิน
บอกเจ้าหน้าที่
สาม
โอ้บ่หอด
กับเจ้าสิไปยากหยังเจ้าอยากอยากหอดแปดไว้ไว้บ่มาถือกล้องเดี๋ยวเฮ็ดให้
นี่พี่น้องเวลาแกะหนูจะบอกวิธีการแกะหน่อไม้พี่ เฮ้ย แกะ บอกฟัง แกะหน่อไม้จังใดให้ให้รู้สึกว่าคุ้มค่ากับการที่กินหน่อไม้
เออ
บางคนแกะหลอกหลอกหลอกเลยแต่อันเนี้ยแม่ปันปันสอนให้จับแบบนี้ แต่ว่าผู้ใดเฮ็ดขายก็สิอาจจะถ้าเฮ็ดกินเองมันมีเวลาเฮ็ดอยู่ ในการที่จะเฮ็ด เวลาจับจับอันนี้มันไม่มีน้ำอยู่แล้วไม่มีอะไรอยู่แล้วแต่ถ้ามีก็ต้องใส่ถุงมือ
เออเออ
แกะแกะแบบนี้นะคะ ปอกแบบนี้ ปอกแบบนี้แหลกๆแบบนี้ก่อนเนาะนี่แบบนี้
โอ้ อันนี้มันลำบากตากตำปานนั้นเนาะ
บัดนี้ พอเราลอกไอ้ตัว ตัวแรกๆที่เราแกะได้ก่อนปึ๊บบัดนี้เราเปลี่ยนทางเลย เราจะเอามือเงี้ยมาจับตรงขั้วตรงนี้
อ่อนๆ
ใช่เพราะว่าเวลาจับมันจะเหลือขั้วอ่อนให้เราพอเราลอกออกเบิด ถ้าเราลอกออกหมด มันเสียดายอันนี้ท่านเอาได้ เดี๋ยวเราจะจับตรงเนี้ยไว้อย่างนี้ แล้วเราลอกเอาเอาแต่ส่วนที่จะเอาได้ เครื่องแม่งนี้เขาตา เนี่ยค่ะมันจะเหลือเป็นแบบ ตรงขัวอ่อนของเปลือกมันตรงนี้ไว้ให้เรากินได้ เพราะว่าถ้าเราแกะแกะแกะเลยอ่ะมันเสียดายแม่บอกนะ มันจะได้กินได้เนี่ย เนี่ยเหลือด้วยเห็นไหม แต่ถ้าแบบคนจีนเมืองตามคลิปคนจีนเขามีดแห่แห่แห่ออกเลยเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันใส่แต่ว่าเขามีเวลาแกะเวลาเฮ็ดกินเองเขาเฮ็ดได้ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะมันจะเหลือเหลือขั้วตรงนี้เยอะๆถ้าเฮ็ดแบบบ้านเฮาเฮ็ดให้กิน
อืม
วิธีการแกงก็มีเด้อค่ะให้ทุกคนติดตามไว้เพื่อไปเฮ็ดให้สามีกินอยู่บ้าน มันเฮ็ดบ่ยากดอก
ใครหนอแกงหน่อไม
โอ้
้
ยัง คือสิบ่มีผัวให้เฮ็ดให้เขากินดอก มาเด้อค่ะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า โหนกนูนทุกสัดส่วน
ที่หักแล้วตอนอิ่มเขา ขี้โพกแล้ว ครับพี่น้องค่ะ
แต่ว่าเขาแกะไปเลยก็ดีเด้ ได้หั่นเลย
บ่ บ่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  ลำบากแตกตำมาถาคนแก่อยู่เขาเจ้าไปฝ่าไปงานเขาเจ้า
อุ้ยเก้าอี้อันขยะ โคตรเท่
ตะกี้มานั่งเล่นอยู่เนี่ยตะกี้
เนี่ยเก้าอี้ขยะ โอ้ นี่หอดไห คำคำคลพุลพุลพูมามูฮามากีกีตาตังวง ไหทองคำ เมื่อกี้จะเอานี่เหรอดองบักม่วงบักม่วง
แม่นกับเจ้าเคยเล่นลูกเสียบ่โจกไห้ไหม
เราเอาขี้เดียนไปใส่อืมคู่ยังเห็นปากพี่เวียนนักเรียน
เออ นี่อีหยังเฮียใส่บ่
จกไปคิ้วลุมอุ้มรถกินขี้เดียน
เออ ไปทัวเนาะ
ทั้งแก่ทั้งเละใส่มือ
โอ้
ดูดีดูดีอยู่อาจิสาชอบ
<laughs> ชอบแตกใส่มือ บ่นะชอบแตกใส่แนวอื่นมากกว่า
โอ้ย เหนื่อยจังเถอะเนาะ เอาชุดอันนี้ก็ใส่โอ้แต่ละตัวให้ละ
มัน <laughs> กระโปรงกระโปรง
อันนี้กางเกงหรือยังนี่ กระโปรงเลยเนาะอันเพิ่งเวิร์กเพิ่งเวิร์กโอ้เฮ็ดดีเนาะใส่ชุดให้ต้นไม้ทุกอันเลย เอาแล้วเอาถุงใส่ให้มันเรียบร้อย
เอาไปอย่างคือยากคือหยังเทอยู่นี่ โอ้พาไปเอาหรอกก็แล้ว ยังไม่อยากถุงเพิ่นอยู่
เอาแล้วเรียกฝากใส่สิฝากไปหาเห็ดน้องอื่นได้เลย
เฮ้ยแล้วเอิดโอ้ยน้องใหม่กับน้องใหม่เพิ่นสิมาขอถุงน้ำเพิ่นมันบ่แม่นอายขอถุงนะ <laughs> หมอลำหมอลำอายใช่หมอลำ
ถึงถึงถึงเกณฑ์
พี่ณรงค์ชัยภูไทย นะคะ
บ่เจ้าอย่าทายอันนี้เจ้าทายเจ้าว่าหนาคือกันบ่จำไปทายอะไรกันหนาอันนี้เอาเจ้าว่าความแตกต่างบ่
คนเดียวกันเลยเหรอ มันกำลังจะไปงานนะคะ
ถุงเจ้าอยู่ใส่ไอ้
อยู่ตรงอยู่ไหนตั้งตั้งตั้งที่พาแดงๆก็ไว้อะ
เนี่ยหอนน้ำถุงน้ำไทยคน เอ้ย คน
เริ่มทายฉากต้นไผ่ปะ ไปถ่ายตรงนี้ก็ได้
เนี่ย
จะเฝ้าด้วย
ว่ากันไปเอาอยู่หน้าอยู่ไปอีพ่อ ไปเล่นบ้านไปเล่นกิ๊กกัน ไปอยู่หน้า คือกันนี่ล่ะไม่ขนาดมันเหมือนไง
แหมมันคือ เมื่อนานนี่ต้นมันโนไม่เกิดต้องกันนาย คน อะไร
จากความนี่ตัวละ เอาถือเอาเร็ว
เดี๋ยวสแกนเงินจ่ายไป ยายจะบาทก่อน
ถามไอ้บัว ไอ้บัวยัง ไอ้บัวยัง
ได้ก่อน
ไอ้บัวยังอยู่
เขาหาอ่าก๋วยอ่าเขาร้อยหนึ่งเก้าร้อยจากบาท หาทิปร้อยหาทิปตำหุ้ง
เรียก
ตำหุ้งเลี้ยง ยกเป็นร้อยหาทิป
เลี้ยงทุกอย่าง
เลี้ยงเลี้ยงเราเรา เดี๋ยวเป็นใจก่อน
ฮะ
เป็นใจมาก่อน
แย่แล้ว
เอาไปเลี้ยงเราเรา ไปเลยไอ้เจอกันเหมือนแรก
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
เราหมุนมาด้วย ไรน้องแกงหน่อไม้
แจมัน
บ่เก็บบ่ยานั่งมาไปข้างหลังบ้าน
ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
บ่ละ
ได้เอาทุกอย่างเลยเถอะ
มันมีมีหลายอยู่หลังบ้าน
ไอเก็บ
เราเราเกรงใจถ้าว่ากันซับมาหาหน่อเกรงใจ
ว่าเรากะฮักเอา
โอ้ยหลายเฮ็ดดีแต่ขึ้นเสื้อก่อน
ปาดกอเราแบบ
หลายอยูแต่ว่าเอาไปพ่อกินนี่ละไม่เอาไปขายเนาะเดี๋ยวมือรุ่นขอเหียเอารถใหญ่มาใส่ไปขาย
<laughs> อาจจะโพสโพสเนาะ เปิดดากให้แน่ โอ้ยเนาะ บ่เบิ่งหรอกดากนั่นเป็นแต่ขี้ก้อนแย่ ไม่
เอาขึ้นมาติด ติด บ่ติดปะติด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 หามึง
บ่แม่น Fortuner เด้อนี่
โอ้ยหอมเหล่า เราไม่อันไปย่างไกลไปหอมเหล่า
หอมเหล่าขาว
เออหอมเหล่าขาวนั่นไง
โอ้ยมานายเถอะเนาะ โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วขอบคุณสำหรับทุกการติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจพวกเรานำค่ะแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจพวกเราทุกคนที่ทำคลิปด้วยนะคะไว้พอกันไหมในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะคำว่านออะไรก็อร่อยหน่อไม้หน่อเพก หน่อกล้วย โอ้หลายหน่อแซ่บ